น้องป้องไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องโกก พี่น้อง เอฟ ซี ของยายบลสุขุสุคน มากินข้าวพี่น้อง ส้มตำ ส้มตำผักหลายๆพี่น้องเอา แล้วเพิ่งผักยายบลเราก็มีหัวหอยด้วยเด้อเหมือนนี้มีหัวหอยน้ำเนาะพี่น้อง มีหัวหอยมีผักกระถินมีชะอมนะคะหัวปีผักบักเขือกะหล่ำ อันนี้เป็นส้มตำที่ซื้อมาพี่น้องส้มตำซื้อมากับบ่รู้ว่ารสชาติสิเป็นยังไงสิถืออกถือใจ ยายบลบ่ ยากพี่น้องเขาหัวเขาสวน มื้อเช้านี่ก็เลยบ่มีเวลาได้เฮ็ด อันนี้เป็นลาบปู น้องลาบอีปู ลาบอีปูลูกสาวเฮ็ดให้กิน หัวหอย ต้องเส้นตำหุ้งเพิ่น เส้นมะฮุ่งก็ยังเส้นมีเนาะพี่น้อง บ่ถือปากก็จะขวาง กินเองน่ะเนาะ อุตส่าห์กินเอา กินข้าวแล้วก็สิพักผ่อนจังหน่อย พัก ผ่าพันคว้าทา ทาปลาทาปลาทูพี่น้อง ปลาทูเขาถึงมาส่งบ่ายสาม สายบัวหน่อย ผักหลายจะกินกับหยังดอกจะสิกินอันใดดอกพี่น้อง หัวปี หัวปีต่อยออกมาจากเครื่องมันสดๆของนางซาน หัวปีน้ำว้ากล้วยน้ำว้าพี่น้อง อืม แล้วค่ะ น้ำก้อนแกงใส่ผักขี้เหล็ก บ้าน แกงใส่ผักขาแกงอันผักขาใส่ผักขี้เหล็ก จังรถสิบล้อขึ้นซ้ายพี่น้อง เสาได้รับของพ่อใหญ่รู้นี่ ส่งมาได้เป็นเดือนพี่น้องเกือบเดือนแหละ ส่งหลอดไฟ หลอดไฟมันเป็นกลมๆอ่ะ มาให้สองอัน รองเท้าคอนเวิร์สคู่หนึ่ง แล้วก็แป้งเค้กขนมเค้ก แป้งเค้กสองถุง เสื้อสไปเดอร์แมนมาให้เอาเป๋าหนึ่ง เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเอาไปให้ เอาไปให้เขาส่งให้ ก็สิประมาณคล้ายๆแบบ เคอรี่บ้านเฮาอ่ะพี่น้อง แล้วเขาใส่รหัสใส่หยังบ่ถูก หาบ่ลงบ่ได้ มาจบอยู่โคราช จังหวัดนครราชสีมา แต่หาบ่ลงบ่ได้ บ้านเลขที่บ่ถูก รหัสไปรษณีย์บ่ถูก เขากำลังสิตีกลับ เราเลยว่ามันโดนแล้วลองไปเช็คเบิ่งดูซั่น ส่งรหัสมาให้ รหัสการส่งของมาให้ ยายบุญก็เลยไปให้อันน้องม่อนอยู่อันเมืองย่างเสกให้ ราคามันถือฝนพี่น้องแตก กำละสิบบาท มันพี่น้อง หัวปี อืม ก็เลย <laughs> ตอนไปเดี๋ยวพี่น้อง อืม ลืมเลยออมอีปูเออลาบอีปู เดี๋ยวผมมาตำหุ่ง ตำแนวนี้ก็กินได้ อืม ขายหนังเหรอ อืม หัวกบนะพี่น้อง ดีไหม กินนั่งไหนเนาะ อืมแซ่บๆพี่น้องบ้าน เอาแล้ว ไปนั่งทักผ้า ถ้าให้ปลาทูมา ถึงสิได้เฮ็ดพี่น้อง โทรสั่งไปทูเขา เขานัดบ่ายสามหนังสือมาส่ง อืม หัวหอย ส้มตำ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง กินบ่เบิดเฮ็ดจังไดบัดนี้ เดี๋ยวลูกหลานก็มากินต่อ ขอบคุณออเดอร์ น้ำพริกปลาทูขอบคุณออเดอร์สำหรับหัวบัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ หัวบัวของคุณพี่ทางเหนือนะคะสิบกิโล ล่างตากเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้จะเอาไปส่งให้ ออเดอร์ทุกออเดอร์นะคะเดี๋ยวเยาบน เดี๋ยวเยาบนจะไล่เบิงเดี๋ยวกะเดี๋ยวจะเตรียมเนาะเฮ็ดแล้วแล้วเขาก็จะ เตรียมแพ็คนะคะเตรียมแพ็คแล้วก็ลงกองลงอย่างไว้ให้แล้วถึงจะ อ่า ส่ง ส่งอ่ารูปนะคะถ่ายรูปส่งให้เบิ่งเนาะแล้วก็ของคุณอรวรรณเดี๋ยวมื้อนี้ ยายบนจะเตรียมไว้ให้นะคะจะเตรียมไว้ให้เด้อปลูกกระปุกเนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย เข้าสวนมันเป็นหยังได้ไปเฮ็ดเฮ็ดสวน ไปหัวเฮ็ดสวนไปอ่าลื้อลื้อผักที่มันแก่แล้วออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ปลูกใหม่ จะได้ปลูกใหม่ก็บ่รู้ว่าจะเอาหยังลงเนาะเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วถ้าเป็นผักกาดผักอ่า ผักกาดผักสลัดนี่หยังพวกนี้มันจะมันโดนฝนตกชุกๆหรือมันจะเปื่อยนะคะเฮาก็คงจะลงเป็นพวกถั่วพวกแตงพวกหยังพวกนี้หรือเปล่าประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ